เป็นข้าวในแปลงเปียกสลับแห้งอายุ 83 วัน นับจากวันปักดำวันที่ 8 ธันวาคม 66 วันนี้ครับวันที่ 1 มีนาคม 67 อายุ 83 วันแต่เป็นข้าวอายุสั้นครับ ระยะเก็บเกี่ยวอยู่ที่ 95 ถึง 100 วัน ใช้เทคนิคเปียกสลับแห้ง 2 ครั้งด้วยกันครับ แปลงนี้ เป็นแปลงเปียกสลับแห้งรวงนี่เป็นก้อนอย่างนี้เลยครับ รวงนี่เป็นก้อนเลย รวงใหญ่ยาวเม็ดสมบูรณ์ แต่ก็ดีมากๆครับ โดยเฉลี่ยก็ราวๆ 30 ต้นครับ แต่บางกอก็หลุดถึง 40 เลย 35 ถึง 40 ต้น นี่คือลักษณะครับของข้าวอายุสั้นนาปังที่ใช้เทคนิคเปียกสลับแห้ง เราใช้เทคนิคเปียกสลับแห้ง 2 ครั้งด้วยกันครับแปลงนี้ แต่ถ้าเกิดเราจะทำเปียกสลับแห้งให้ได้ 2 หรือ 3 ครั้งจะต้องระบายน้ำช่วยครับ จังหวะเอาน้ำเข้าใส่ปุ๋ยเสร็จสักสัปดาห์หนึ่งครับ เราระบายน้ำช่วยทำนาแบบลดหลั่นกัน ระบายจากแปลงหนึ่งไปสู่อีกแปลงหนึ่งครับ เป็นการประหยัดน้ำแล้วก็เพิ่มผลผลิต เดี๋ยวไปชมนะครับ แต่ละแปลง มาดูผลลัพธ์ครับ มาดูสิ่งที่ได้รับครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจากเทคนิคเปียกสลับแห้งครับนี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งครับที่อยู่ด้านล่าง รวงนี้เป็นก้อนเลย รวงใหญ่รวงยาวรวงสมบูรณ์ เปรียบเทียบเห็นชัดเจนเลยครับ ระหว่างนาเปียกสลับแห้ง และนาน้ำขัง เห็นความแตกต่างของการแตกกอ ความแข็งแรงของลำต้นของใบครับ ดูขนาดของรวงความสมบูรณ์ของเม็ด อายุ 83 วันครับ นับจากวันปักดำรวงนี่เป็นก้อนอย่างนี้เลยครับโอ้โหเห็นแล้วสะออนเลยครับ <laughs> รวงนี่เป็นก้อนเลย ส่วนนาน้ำขังอยู่ฝั่งโน้นครับ การแตกกอนี่จะคนละเรื่องเลย แตกกอน้อยมากครับ แทบจะไม่แตกกอเลยนาน้ำขังที่อยู่แปลงข้างล่าง ใช้ปุ๋ยดูแลมาตรฐานเดียวกันหมดครับ แต่ผลลัพธ์ต่างกันครับโอ้โหต่างกันมาก ครับนี่คือผลลัพธ์ของการใช้เทคนิคเปียกสลับแห้ง อย่างที่บอกครับ เทคนิคเปียกสลับแห้งที่เราใช้กับข้าวอายุสั้น โดยเฉพาะข้าวนาปังอายุ 95 ถึง 100 วันครับ ปกติเราจะทำเปียกสลับแห้งได้ประมาณครั้งหนึ่งครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะทำ 2 ถึง 3 ครั้งทำไงครับ <laughs> ง่ายนิดเดียวครับ คือเราทำนาลดหลั่นกันอย่างนี้ครับ สามารถที่จะเปิดน้ำจากแปลงบนลงแปลงล่างแล้วก็แปลงถัดไปครับแปลงเปียกสลับแห้งของเราจะมีอยู่ 3 แปลง ซึ่งเราจะเริ่มรันหรือเริ่มรันเริ่มนับตั้งแต่แปลงแรกครับ เปิดน้ำใส่แปลงแรกหว่านปุ๋ย ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งครับ ค่าไนโตรเจนเริ่ม ต่ำกว่าเกณฑ์ก็คือ 50 ppm เราก็ระบายน้ำครับเราระบายน้ำจากแปลงข้างบนลงสู่แปลงนี้ครับ ลงสู่แปลงนี้เพื่อ ให้ประหยัดน้ำ ครับเพราะการระบายน้ำออก จะช่วยให้ระบบรากเดินดีแต่ก็ดี ครับสำคัญก็คือ ทำให้เราประหยัดน้ำครับ ประหยัดน้ำแทนที่เราจะเปิดน้ำใส่แปลงนี้ครับเราก็ใช้น้ำจากแปลงบนระบายลงมาสู่แปลงล่าง พอเติมน้ำแปลงล่างครับ ใส่ปุ๋ย สักสัปดาห์นึงระบายลงสู่แปลงข้างล่างอีกนี่คือเทคนิคครับที่ทางแปลงใช้ทำให้สามารถทำเปียกสลับแห้งแปลงนี้ ได้3 ครั้งเลยครับตั้งแต่เริ่มปัก ดำได้ประมาณสัก 1-2 อาทิตย์เราก็เติมน้ำครับ เติมน้ำใส่ปุ๋ย สังเกตดูโรคพืชให้ดีครับถ้ามีโรคแมลง มีผีเสื้อมีอะไรต่างๆที่มันดูผิดปกติ ก็ใช้ยาควบคุมครับแต่บอกได้เลยครับว่าเทคนิคเปียกสลับแห้งจะช่วยให้ต้นข้าวเราแข็งแรง แข็งแรงทนโรคครับใบแข็งแรงต้นแข็งแรงเขาจะไม่เป็นเชื้อรา และที่สำคัญครับ แปลงนั้นจะทำการเกษตรแบบแม่นยำ ตรวจวัดค่า NPK ทุกครั้งครับ ให้ค่า NPK อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่ง ถ้าเราสังเกตจากใบก็ได้ครับถ้าใบเขายังเขียว เขียวสมบูรณ์ครับแสดงว่าค่า NPK ยังอยู่ในเกณฑ์แต่ถ้าเกิดใบเริ่มเหลืองครับ <laughs> ใบเริ่มเหลืองแสดงว่าธาตุอาหารเริ่มร่อยหรอและไนโตรเจนเริ่มน้อย เราก็ดูครับถ้าเหลืองมากก็ประมาณสัก10 กิโลต่อไร่ หรือถ้าเหลืองน้อยหน่อยยังเขียวอยู่จะเติมก็ประมาณ5 กิโลกรัมต่อไร่ครับส่วนใหญ่จะเน้นเป็นปุ๋ยยูเรีย แล้วก็ใช้น้ำหมักหยวกกล้วยสำคัญครับ จุลินทรีย์ครับจุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตเล็กๆในดินก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันที่จะช่วยให้ ประสิทธิภาพการดูดปุ๋ย จุลินทรีย์ครับโดยเฉพาะในดินที่เป็นอินทรีย์วัตถุก็ดี หรือเราเติมทางแปลงจะใช้น้ำหมักหยวกกล้วย ใช้น้ำหมักหยวกกล้วยฟรีลงมากับน้ำเลยครับส่วนหนึ่งเราก็ฉีดพ่น ผลลัพธ์อย่างที่เห็นเลยรวงนี่เป็นก้อนเลย ทำให้เราประหยัดปุ๋ยนอกจากใส่ปุ๋ยแบบแม่นยำครับประหยัดได้ระดับหนึ่งครับคำว่าระดับหนึ่งนี่ก็เกือบ 50% เหมือนกัน แทนเราจะไปซื้อปุ๋ยที่มี PK ซึ่งราคาจะสูง เพราะ PK เขาจะมีเหลือเฟืออยู่แล้วครับในแปลง วัดทุกครั้งสูงเกินมาตรฐาน เลยไม่ใส่ครับ <laughs> ใส่แค่ยูเรียและก็น้ำหมักจุลินทรีย์ เห็นไหมครับว่าเทคนิคเปียกสลับแห้ง กับการใช้จุลินทรีย์ รวมไปถึงทำเกษตรแม่นยำตรวจวัดค่า NPK ทำให้สามารถเพิ่มผลผลิต ได้ 20-30% เลยครับแต่แปลงนี้น่าจะหลุด 30% ขึ้นครับผลผลิต ราวๆน่าจะตันขึ้น ถ้าดูรวงอย่างนี้ น่าจะตันขึ้นครับ ประหยัดปุ๋ยได้มากกว่า 50% ประหยัดน้ำครับแปลงนี้ครับ จากเก็บข้อมูลคร่าวๆครับลดการใช้น้ำได้ถึง500ลูกบาศก์เมตรต่อไร่สูงครับถือว่าสูงมากๆคือนอกจากเราจะเปียกสลับแห้งการให้น้ำเราก็ใช้เดรนผ่านครับไม่ทิ้ง ครับสลับแห้งแปลงแรกเพื่อให้การสลับแห้งได้ 2-3 ครั้งเราก็ระบายน้ำช่วยครับแต่ไม่ระบายทิ้ง ระบายจากแปลงสู่อีกแปลงหนึ่ง และกระท้ายสุดครับก็ลงสู่แปลงนาน้ำขังที่อยู่ด้านล่างครับเพื่อเปรียบเทียบ ให้เกษตรกรครับให้ท่านที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน ได้เห็นข้อแตกต่างของการทำนาเปียกสลับแห้ง และการทำนาแบบน้ำขังรูปแบบเดิมของเกษตรกร ดูความแตกต่างครับ <laughs> เห็นได้ชัดเลยครับโอ้โหรวงแปลงนี้ครับรวงแปลงเปียกสลับแห้ง แต่รวงนาน้ำขังอยู่ข้างล่างนู้นครับอยู่ข้างล่างนู้น ครับนี่แหละคือ เทคนิคเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวครับ ลดต้นทุนให้แก่เกษตรกร ลดการใช้น้ำครับลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสาเหตุของโลกร้อน และเพิ่มผลผลิตต่อไร่ เพิ่มรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกร มาทำนาเปียกสลับแห้งกันครับ